ตอนนี้ผมมาฮอดตลาดบายพาสเมืองสกลนคร หวายงามๆเห็ดก็งามๆแม่ค้าก็งามเลยพี่น้องแม่ค้าก็งามๆอ้าวพ่อใหญ่
มาตลาดใบพัด ได้ของครบพบของถูก
นานฟังเอาพี่น้องฟังเอาผู้ใดอยากกินของปลาสกินเบิ่งจะคงโล มันที่แซ่บหรือบ่แซ่บหอยใหญ่นี่
บ่แซ่บทั้งหอยใหญ่
<laughs> แม่ค้าก็งามๆครับใจดี ตอนนี้ผมมาฮอดตลาดบายพาสเมืองสกลนคร หวายงามๆเห็ดก็งามๆแม่ค้าก็งามเลยพี่น้องแม่ค้าก็งามๆจะถามแน่เจ้าซื้อหยัง ซื้อนุกโอ้เพิ่นขายอยู่ที่ตลาดบายพาสเมืองสกลเด้อพี่น้อง หวายงามๆเดี๋ยวขากลับออกมาก่อนเด้อเลาะซะก่อน เลาะซะก่อนเลาะซะก่อนพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มีแต่หวายงามๆหวายภูพาน งามๆ อันนี้ แมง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 พี่น้อง ต่อเพิ่นแกะให้เรียบร้อย แมงแครง ผมมาฮอดตลาดบายพาสตอนเกือบจะเที่ยงพี่น้อง แต่หวายนี่หลายคักพี่น้องหวายงามๆหวายงามๆหลายคักแม่ค้าก็งาม ส่วนถั่วก็มี เพิ่นกำลังแพ็คสินค้า หอย โอ้มีหอยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง หอยหยังอันนี้หอยเลื่อย หอยหอม หอยเชอรี่ อันนี้เป็นประเภทหอยพี่น้อง อันนี้เป็นแมงเป็นแมงพี่น้องเบิ้ง
มีแมงอันนี้
โอ้ยแมง โอ้ยนางจักจันพี่น้อง จิโร่ แมงแข้ง
เอาอันนี้ก่อน
แม่ค้า เอาอันนี้
ร้อยบ่
อันจักบาทแม่ค้า แม่ค้าก็งามพี่น้อง
เอา
ตลาดบายพาสเมืองสกล
รวมได้ทุกอย่าง
เพิ่นร่วมได้พี่น้อง
ก็จะได้อย่างละจานก็ได้
อย่างละจาน
เอาจานนึงเอาอันนี้ล่ะ
เอา
จานเดียวปะ เอาได้ค่ะเลือกเลย
ได้เอาลูก
นี่แหละจานงามๆแม่ค้าก็งามพี่น้อง
ก็ได้อันเขียน
เบิ่งเอาตลาดบายพาสเมืองสกลพี่น้องผู้ใด บ่มีแนวอยากแนวกินมาเลาะซื้อเลาะหาหมานหมานเพิ่นว่า เอาหมานก่อนเพิ่นว่า <laughs> ธุรกิจ ของมีพิษพี่น้องต่อ ฟังนี้สิเป็นอาหารป่าบ่แม่นยานางเด้อาหารป่า แม่ค้ากะงาม ต่อ โลเท่าใดครับ
อันนี้ขีดฝั่งนี้มาถึงนี่ขีดละ80อ้ายจากตัวนี้ไป
โอ้ โลละ800
กลมๆเนี่ยไปนี่
โอ้นี่ต่อใหญ่พี่น้องเบิ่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 งแม่มัน อันนี้เป็นต่อขุม โอ้ โตส่ำปูมือนี่พี่น้อง เออ โลละ 800 กับโลละ 1,000
นี่ท่านได้มันปานใด จิโปมนั่น
นั่นพ่อใหญ่ว่าจิโปมยังบ่ทันมัน
มันมีบ่มียาท่านถึงฤดูกาล
เปิด
เอาซุ่มที่มันนี่ ครับ
เปิดพี่น้อง แม่ค้าก็ใจดี ตลาดบายพาสเมืองสกลเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากกินของป่านอกจากย่านางแล้ว <laughs> ก็มีต่อ มีต่อ ซื้อแน่ ซื้อแน่นี่ ซื้อแน่
เอาครึ่งโลบ่
เอาครึ่งโล ครึ่งโลเท่าใด เพิ่นแม่ค้าเพิ่นใจดีเด้ สิลดปลายมันให้เพิ่นว่า เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องทางนี้ เดี๋ยวเบิ่งซะก่อนเด้อ หมากหยังอันนี้แม่ค้านี่
หมากเบนค่ะ
โอ้ บักเบนใหญ่ เบิด หมากเบนใหญ่พี่น้อง สินค้าของป่า เอาเลือกกันเลย ครึ่งกิโล เลือกให้แม่ค้าเลย โลละ 1,000 พี่น้อง <laughs> โลละ 1,000 บาท หรือว่าขีดละ เพิ่น 550 เพิ่นว่า เอา 500 เพิ่นว่า เอา 500 ก็ 500 500 ก็ 500 พี่น้อง เพิ่น เบิ่งเอา เบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้อง ผู้น่ะแม่ค้าก็ เฮ้ย แม่ค้าก็จีบอันคนส่งของอีกเด้พี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาเด้ ว่า <laughs> ลืมฮอดขายของแม่ค้าก็ได้ แม่ค้าเห็นผู้บ่าวหล่อเนี่ยลืมฮอดขายของพี่น้อง เบิ่งเอา ผู้ใดสนใจอยากกินของป่าพี่น้อง อยากกินต่อ โอ้ อันนี้ต่อขุมเลยพี่น้องเอ้ย ต่อขุม เพื่อหมากเบน
ลอง
เอาลองเบิ่ง เอาหมากเบน เอาซื้อเบิ่ง 50 บาท เอากองหนึ่ง ลองเบิ่ง เออ เอา ซื้อซอย ถ้าอยากขายก็อยากขาย ถ้าอยากซื้อก็อยากซื้อ <laughs> ไข่ก็แซ่บเด้อ <laughs> นั่น เห็นบ่ล่ะ เจอแม่ค้า เจอแม่ค้าใจถึงเข้าไปเป็นได้ล่ะ เปิดพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นหอยแครงใหญ่มาเบิ่งเด้อพี่น้อง หอยแครงใหญ่มาก เปิดหอยแครงสดๆ
อันนี้220 200 180อันนี้มาเลอันนี้จากอันนั้นจักรพรรดิอันนี้อินโด
พูดน่ะ ฟังเอาพี่น้องโอ้ผู้ใดอยาก
อันที่เรามาของไทยทั้งนั้น
หอย หอยใหญ่ๆผู้ใดอยากกินหอยทะเลใหญ่ๆอยู่ตลาดบายพาสเมืองสกล
จ้า
นะครับราคา สบายสบายกระเป๋าคนว่าฟรีลวก
ลวกฟรี ลวกฟรีจ้า
ลวกฟรีจ้าเพิ่นว่าพี่น้องเบิ่งเอานะ ปื๊ด ปื๊ดพี่น้อง ผมสิจัดการอยู่เดี๋ยว เลาะอีกจังหน่อยกลับมา เดี๋ยวอยู่จัก
คลิปใดเนาะก็เด็กตีต่างด้วย
โอ้เลาะเบิ่งของดีวิถีไทยบ้านครับ เลาะเบิ่งของดีวิถีไทยบ้าน เอาไปซีมเบิ่งจักครึ่งโล เอาไปซีมเบิ่งจักครึ่งโล มันที่แซ่บหรือบ่แซ่บหอยใหญ่นี่
บ่แซ่บทั้งหอยใหญ่ละ
แม่ค้าก็งามๆครับใจดีอีกแม่ค้าทั้งงามทั้งใจดี
ที่นั่งมันแข็งไหมคะอันนี้
จ้า
ค่ะเขาคัดสรรมาบ่มีตัวเน่าตัวเสีย
นั่นพี่น้อง
สิติดใจ
พี่น้องสิติดใจหอยใหญ่เพิ่นว่าผู้ใดอยาก
ใจหอยใหญ่
ลองเบิ่งพี่น้องผู้ใด แวะเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดไกล
อันนี้คิดแค่100 เดียวปกติ
จ้า
คิดแค่100 เดียว
ตลาดบายพาสเมืองสกลนะครับ เอาซื้อ แน่
หมดเลย
บ่มีเงินน้อยบาทนี้ <laughs> ขนาดไปแลกกับแม่ค้าต่อหนึ่งหันนะ <laughs> สิได้กันบ่นะบาทนี้ เอา
ขายเลย
สิลองเบิ่ง
ขายตั้งหลายบาท
หอยใหญ่ เป็นตาแซ่บพี่น้อง กลับมาแล้วกลับมาแล้วเลาะตลาดมาแล้ว มาซื้อหวายกับแม่ค้าแม่ค้าน่ารัก พี่น้องเบิ่งเอาผู้ใดอยากพ้อเล่า มาพ้อเล่าได้อยู่ที่ตลาดบายพาสเมืองสกล หวายถุงละ100ถุงละ100เบิ่งเอาพี่น้องเห็ดขอน ราคาถูกๆพี่น้อง เลาะมาได้ ขี่รถกายตลาดบายพาสแวะมาซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อ แม่มาซอยอุดหนุน อันนี้แม่น ของป่าพี่น้อง นางจักจัน ขุดมาใหม่ๆจากป่าเพิ่นว่าพี่น้อง มีหอดจิรอนำ เบิ่งติล่ะ จานเท่าใดไหมค่ะ จานละ100เอามาให้ข่อยแหน่ ก็จะกินของป่าพี่น้อง เอาจานใดเนาะบาดนี้เอาตัวนี้ก็ได้ นี่เอาตัวนี้ จานละ100หมานหายหมานหาย จานละ100 บาท โอ้มีแถมอีกพี่น้อง ขอบคุณครับ โอ้ทางพุ่นก็มีบักนาวสุกบักนาวเฮิม
เอายาย10 บาท
โอ้ยบักนาวหลายหลายพี่น้องนะ ถุงละ10 บาทพายเซ เอาติล่ะ ผู้ใดมากินส้ม <laughs> เปิดพ่อใหญ่เจ้าเฮ็ดหยัง
โอ้ย
เปิด
จีโปม
ขายจิโล
ขายกิโลละถุงละ100
ถุงละ100หมักบัวก็มีตอก็ได้ข่อยไปซื้อตอขุมแล้ว โลละ
ขีดละ
1,000
80โลละ800
<laughs> ผมซื้อตอขุมโลละ1,000
แล้วแต่เจ้า อันนี้
บ่ได้มาเห็นอยู่นี่
คอยขาย800ของคน
จ้า ซื้อซอยแน่นี่ จักโตพ่อใหญ่นี่
50โต
50 โต100 บาทถึกตัวละ2 ตัวละ2 บาท
ตัวละ2 บาท พุทธจะได้กิโล
เบิด อันนี้
ของชาวรถ
หมาก
หกลก 10 บาท
กระทกโลก จานละ10 บาทพี่น้อง
พักนั่นก็10 บาท
แต่ข่อยที่เอานี่
เอาจะถุงล่ะ เอาสองถุงบ่หรือถุงเดียว
สองถุง
ฮะ
สองถุง
นี่ถุงไปพวก
นี่พี่น้อง ถุงละ100 บาท เปิดเสร็จ บ่ต้องไปกลนเนี่ยมันเมื่อยพี่น้อง
แม่น
มาตลาดบายพาสเมืองสกล
มีครบทุกอย่างอาหารการกินได้สดบ่สดจะได้อันตายบ่ตายบ่พิษ
ได้กินเลย
มีแต่ของสดๆทั้งหมด
มีแต่ของสดๆทั้งนั้น
คนก็สดคนขายก็สด
นั่นคนขายก็สดเด้อพี่น้องเด้อ
สดทุกอย่างของอันเนี้ย มี
อ้าวพ่อใหญ่
มาตลาดใบพัดได้ของครบพบของถูก
นั่นฟังเอาพี่น้องฟังเอา
มาเลย
ผู้ใดอยากกินของปลาแซ่บๆมาตลาดบายพาสเมืองสกลเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวเมาก็มี ได้ของครบพบของถูก
พี่น้อง FC ผม นั่น